และในงานเดียวกันนี้ครับท่านผู้ชมฮะผมเนี่ยก็ได้มีโอกาสนะฮะไปสัมภาษณ์นักธุรกิจท่านหนึ่งนะฮะซึ่งท่านนี้เนี่ยก็ถือว่าประสบความสำเร็จในแง่ของการทำผลิตภัณฑ์เพื่อความงาม เธอก็เดินทางมารับรางวัลถึง 2 รางวัลด้วยกันนะครับ ไปชมกันครับ เป้อยู่กับอีกท่านหนึ่งได้รับรางวัลวันนี้นะฮะพี่แอนจากแบรนด์แอนนิซ่าครับ สวัสดีครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ
โอ้วันนี้มีรางวัลอะไรบ้างฮะเนี่ย SQC Award โอ้
ผลิตภัณฑ์มาตรฐานค่ะ ผลิตเป็นแบรนด์แอนิซ่านะคะ เป็นการันตีได้ว่าเป็นผลิตภัณฑ์ที่ได้มาตรฐานของซีล
โอ้โห แล้วนี่อีกรางวัล อันนี้คือ Top Beauty Award
ใช่ค่ะ
เอ้ยแบรนด์แอนนิซ่านี่ทำอะไรฮะ
แบรนด์แอนิซ่านะคะ เป็นผลิตภัณฑ์เกี่ยวกับกลุ่มเวชสำอางนะคะ แล้วก็เป็นกลุ่มที่สำหรับลูกค้าที่มีปัญหาผิวหน้านะคะ เนื่องจากก่อนหน้านี้นะคะ ลูกค้ามีปัญหาเรื่องฝ้าเยอะ แล้วก็คนส่วนมากลูกค้าส่วนมากจะเข้าใจว่าฝ้าไม่สามารถหายได้ ฝ้าไม่สามารถรักษาได้ แต่แบรนด์แอนิซ่านะคะ มีความตั้งใจทำแบรนด์นี้ขึ้นมาเพื่อจะให้ทุกคนได้รู้ว่าฝ้าสามารถหายได้ค่ะ
เห็นว่าเป็นเวชสำอางด้วยเหรอพี่
เป็นเวชสำอางค่ะ เป็นครีมพัฒนาสูตรมาเพื่อผิวหน้าทุกคนโดยเฉพาะค่ะ
หลายคนกลัวบอกว่าเอ้ยฝ้าเดี๋ยวไปยิ่งทามายิ่งกัดหรือเปล่าเราน่าจะบางน่าจะดำหรือเปล่าพี่แอน
เป็นคำถามที่ดีมากค่ะ ก็คืออย่างนี้นะคะ เนื่องจากลูกค้าตอนนี้นะคะ เข้าใจเกี่ยวกับกลุ่มรักษาผิวหน้าแบบผิดๆ บางคนผิวหน้าดำผิวหน้าคล้ำเข้าใจว่าเฮ้ยเราเป็นฝ้าแต่ความเป็นจริงนะคะ เพื่อผลประโยชน์ของตัวลูกค้าเอง เมื่อเราต้องการใช้ครีมนะคะ เราควรส่งผิวหน้ามาให้เราประเมินผิวในเบื้องต้นนะคะ แล้วเราจะดูว่าลูกค้าเป็นฝ้าไหมเซลล์ผิวตายไหมคอลลาเจนใต้ผิวไหมไม่มีไหมอะไรอย่างเงี้ยค่ะในเบื้องต้นนะคะ ผลิตภัณฑ์แอนิซ่านะคะเป็นเวชสำอางรักษาให้ตรงกับปัญหาผิว ไม่ใช่ครีมตามกระแสนะคะ
โอ้เห็นว่าพี่ก็มีเป้าหมายของการทำแบรนด์อานิซ่านี้ขึ้นมาด้วยใช่ไหมครับ
การตั้งเป้าหมายก็คืออยากให้ทุกคนรู้ว่าครีมดีมีโลกราคาหลักร้อยคุณภาพหลักล้านแล้วก็ฝ้าหายจริงนี่คือเป้าหมายของเราค่ะ
โอ้อย่างของผมนี่ตรงนี้หายไหมเนี่ยพี่แอนดูสิ
การันตีค่ะ
เฮ้ยอย่างนั้นเลยเหรอ
การันตี
โอ้โหอย่างนี้ต้องทดลอง
การันตีได้เลยค่ะ แล้วก็ที่สำคัญนะคะ ผลิตภัณฑ์ของแอนิซ่าเป็นครีมพัฒนาสูตร การันตีได้ว่าไม่มีสารเจือปนนะคะ เมื่อฝ้าสลายแล้วไม่สามารถกลับคืนมาอีก และที่สำคัญนะคะ ออกแดดไม่มีปัญหาค่ะ การันตีหลังการใช้ค่ะ
เราสามารถเข้าไปดูรายละเอียดได้ที่ไหนบ้างฮะ
ที่หน้าเพจหลักของแอนิซ่านะคะ
ก็ค้นหาคำว่าแอนิซ่าได้เลย
ใช่ค่ะ
ครับวันนี้ยินดีด้วยนะครับขอบพระคุณครับ
ขอบคุณมากค่ะ
ยินดีกับทุกท่านอีกครั้งด้วยนะฮะก็ครั้งหน้าถ้ามีงานดีๆแบบนี้ผมกับยายหมายก็จะสลับกันลงพื้นที่ไปเก็บภาพบรรยากาศแบบนี้มาให้ท่านผู้ชมได้ดูกันนะครับ